จากนี้ไปคณะสงฆ์จะได้เป็นตัวแทนของคณะท่านเจ้าภาพน้อมถวายข้าวมัทุปายาตผ้าห่มหลวงพ่อพุทธเมตตา พานผลไม้และของหอมมาลาดอกไม้ ขอคณะสงฆ์ได้ตั้งใจตั้งนะโมสามจบขึ้นพร้อมๆกันนะครับ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมังอัคคะปิณฑปาตัง
อิมังอัคคะปิณฑปาตัง
มะทุปายาสัง
มะทุปายาสัง
สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ปูเชมิ
ปูเชมิ
วันทามิอิมัง
วันทามิอิมัง
พุทธเมตตาปฏิมัง
พุทธเมตตาปฏิมัง
อิมัสสมิง
อิมัสสมิง
ขยาสีเส
ขยาสีเส
ปูชาระเห
ปูชาระเห
สักการะภูเต
สักการะภูเต
มหาเจติเย
มหาเจติเย
สุปฏิทิตัง
สุปฏิทิตัง
อายังวันทนา
อายังวันทนา
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ข้าพระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
เอ่ยชื่อนามสกุลของทุกท่านโดยมีคณะท่านเจ้าภาพ คือคณะกลุ่มพุทธคยาสถานตรัสรู้อริยสัจนำโดยท่านพระอาจารย์เกียงศักดิ์อินทโชโตพร้อมด้วยคณะ ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ข้าวมัทุปายาต
ข้าวมัทุปายาต
ซึ่งเป็นบิณฑบาตอันเลิศนี้
ซึ่งเป็นบิณฑบาตอันเลิศนี้
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และขอน้อมบูชาสักการะ
และขอน้อมบูชาสักการะ
พุทธปฏิมา
พุทธปฏิมา
อันมีนามว่า
อันมีนามว่า
พระพุทธเมตตา
พระพุทธเมตตา
ซึ่งประดิษฐาน
ซึ่งประดิษฐาน
ตั้งมั่นไว้ดีแล้ว
ตั้งมั่นไว้ดีแล้ว
ภายในพระมหาธาตุเจดีย์
ภายในพระมหาธาตุเจดีย์
ศรีพุทธคยา
ศรีพุทธคยา
อันเป็นสถานที่
อันเป็นสถานที่
ควรแก่การบูชาสักการะ
ควรแก่การบูชาสักการะ
ข้าพระพุทธเจ้าา
พระพุทธเจ้า
ขอบูชาสักการะ
ขอบูชาสักการะ
ด้วยผ้าห่ม
ด้วยผ้าห่ม
อันมีสีเหลืองดังทอง
อันมีสีเหลืองดังทอง
และของหอมมาลาดอกไม้
และของหอมมาลาดอกไม้
อันปานีตทั้งหลายเหล่านี้
อันมาที่ทั้งหลายเหล่านี้
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการบูชาสักการะ
แห่งการบูชาสักการะ
ขอความปรารถนาใดๆ
ขอความปรารถนาใดๆของคณะท่านเจ้าภาพ
ของคณะท่านเจ้าภาพ จงสำเร็จโดยฉับพลัน
จงสำเร็จโดยฉับพลัน
ขอความขัดสน
ขอความขัดสน
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย
อย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าเลย
ขอข้าพเจ้า
ขอข้าพเจ้า
เป็นที่รักที่พอใจ
เป็นที่รักที่พอใจ
ของชนทั่วไป
ของชนทั่วไป
และจงเป็นไป
และจงเป็นไป
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญรุ่งเรือง
ความเจริญรุ่งเรือง
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเท
ตลิอดกาลนานเทอ
น สา
ญ
ธุ สาธุ สาธุ อนุโมทามิ จากนี้ไปน้อมถวายผ้าห่มหลวงพ่อพุทธเมตตาพร้อมๆกันนะครับ สาธุ ต่อจากนี้ไปท่านอาจารย์ธรรมิกะจะได้ห่ม ผ้าห่มหลวงพ่อพุทธเมตตาขอคณะท่านเจ้าภาพได้อนุโมทนาในบุญทานการกุศล ในครั้งนี้ของทุกท่าน เพื่อเป็นสิริมงคลคณะสงฆ์จะได้เจริญชัยมงคลคาถา ขอคณะสงฆ์ได้ตั้งใจนะครับ อิติปิโสภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจรณะสัมปันโน สุขโต โลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิตังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาอุนายโยปาอุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกัสส ติ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ วันนี้เป็นวันดีเป็นวันศีเป็นวันมงคลวันธรรมสวนะวันอาทิตย์ที่ 21 มีนาคม 2564 ได้มีคณะท่านเจ้าภาพได้น้อมนำเครื่องสักการะบูชาอันปาณีต อันประกอบไปด้วยข้าวมัทุปายาต ผ้าห่มหลวงพ่อพุทธเมตตาพานผลไม้ และของหอมมาลาดอกไม้ โดยมีสะพานบุญคือท่านอาจารย์อภิชาติได้นิมนต์คณะสงฆ์ พร้อมด้วยน้องเนนมาเป็นตัวแทนของคณะท่านเจ้าภาพ น้อมถวายเครื่องสักการะบูชาอันปาณีตทั้งหลายเหล่านี้ จากนี้ไปขอโอกาสคณะสงฆ์ได้เป็นตัวแทน อนุโมทนาในบุญทานการกุศลของคณะท่านเจ้าภาพ ขออำนวยอวยพรในบุญทานการกุศล ของคณะท่านเจ้าภาพโดยมี
พระอาจารย์เกรียงศักดิ์อินทโชโต พระอาจารย์มนตรีอติวีโล พระอาจารย์บุญยฤทธิ์ลักขิตจิตโต คุณสุปริยาจันจรัส คุณกันธิดาปิ่นสุวรรณ คุณพัศราการคงเนียมและครอบครัว คุณเจริญพรชาญเชี่ยวชิงชัยและครอบครัว คุณณภาพรคิมุระ คุณชนินพงา คุณชดาดวง คุณทิติพร คุณสุวรรณากุลวิไลพร้อมครอบครัว คุณดวงเดือนโกดานุช คุณพัฒลิตาถาวรคีรีสิทธิ์ คุณไพศาลคโนไทย คุณสิริรัตน์บวรวัฒนุวงศ์ คุณจีรายุอุดมกิจไพบูลย์ คุณฟ้ารักษา อารมณ์ลุ่งสมบัติและครอบครัว คุณพรพันธ์พร้อมมาศและครอบครัว ครอบครัวกนกพรจูชาวนา คุณทวีปแสงก้า พลตำรวจเอกโสพลหอมรัก คุณนงเยาหอมรัก คุณโสภิตาหอมรัก คุณอัมพรดวงแก้ว คุณธนพัฒน์ดวงแก้ว คุณนันทิยาผู้จีน คุณจริยาศรีสมัย คุณสาธิต คุณลมฤทธิไกรโง่นเขาแดง คุณยายราตรีสุมารุและหมู่คณะ คุณวีละวัฒน์เอกพานุวัฒน์ คุณบูรตาอึ้งจะนินและครอบครัว คุณเสาวนีวัชนะสิทธิ์ คุณพิญญพัฒน์สุวรรณชาตี นางสาวณัฐธิดาตีรัตน์ คุณสุขุมาพรลุขพันเมธี คุณจริยาสุขสมบัติ คุณดุสิตจันราช คุณอรุณีสุขันธรัตน์ คุณเสาวลักษณ์สุภคุณกิตติ นางทัศนี พันเอกศักดิ์ คุณทัชชมธรสิงคลุ คุณชัดนันโพธิกะ คุณแววตาเรืองโลด คุณโสรยาดิเลกศรี คุณกัลยาณีดวงจำปา คุณพัทยาวรรณรักษ์สัจจา คุณนงลักษณ์เจริญรุ่งเรือง คุณกนกออนเย็นฉ่ำ คุณลุ่งราตรีเกตแก้วเกต คุณอุษาไทยนอกพร้อมครอบครัว นางบุญเลียงคำสมมาก นางอังคณารักษ์สุภาและครอบครัว มิสเตอร์การันกุมาร ครอบครัวอาละหังและณพรลำ คุณชัดยาภูวปริยาธรและครอบครัว คุณมณีรัตน์ แพร่พร คุณวันธนีโรจนพานิชกุลและครอบครัว นายสัตวแพทย์จรูญวิทย์ เภสัชหญิงปียมาศ เด็กหญิงณัฐพัฒน์เด็กชายกวินวิทย์ณพรลำ คุณสกุลตรา คุณศรี คุณจริยาศรีสมัย คุณสาธิต คุณโลมฤทธิไกรโง่นเขาแดง คุณชาญ คุณอัมพร สุเชษฐพันธ์และครอบครัว
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ปกปักรักษายังพื้นแผ่นดินพุทธภูมิ พร้อมด้วยบุญกุศลในครั้งนี้ของคณะท่านเจ้าภาพ จงมาอภิบาลคุ้มครองผองภัยให้คณะท่านเจ้าภาพและครอบครัว บริวารญาติมิตรจงประสบแต่ความสุขความเจริญ ขอเหล่าทวยเทพรักษาเทวดาคุ้มครองพระพรหมให้พร สิทธิจิตจังขอให้การงานจงสำเร็จ สิทธิกัมมังขอให้ธุรกิจน้อยใหญ่เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า สิทธิลาโภขอให้สมปรารถนาผลกำไรทวีคูณ ชโยนิจจังขอให้ได้ชัยชนะเหนือศัตรูข้าศึกและหมู่มาร ขอบุญกุศลครั้งนี้จงดลบันดาลให้คณะท่านเจ้าภาพ จงได้รับจตุรพิธพรชัย อันประกอบไปด้วยอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติ ธรรมสารสมบัติสมพูนพูนผล ในทุกที่ทุกสถาน ในการทุกเมื่อด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุ